ว้าว
หน่อย
ฮะ
หน่อย
กี่อันเนี่ยว้าว
8 พฤศจิกา
อ่า
2 อาทิตย์แต่พี่จำไม่ได้ใช่ไหมว่าพี่ไปฉีดมาวันที่เท่าไหร่
หนมในหนมใน ไอ้
7 ตุลานะคะ
ทีละอย่างทีละอย่าง หันมาดิดิหันมาหาป้าดิ
อืม
หันป้าดิดิ
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้ความร่วมมือ
เอา
ค่ะสวัสดีค่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อิ่มยังเอา ไหมอิ่มยังคะ ฮะ กินเริ่มมัมๆเลย พอแล้วนะชิ้นนี้พอแล้วนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใช่ผู้ปกครองของวีรพงษ์ไหมคะพอดีอันนี้ครูปานะโทรจากโรงเรียนบ้านคงสวองค่ะ ค่ะพี่หนูรบกวนสอบถามข้อมูลการฉีดวัคซีนหน่อยสิพอดีว่าวีรพงษ์เนี่ยพักอยู่กับใครบ้างคะในบ้าน มีพ่อแล้วก็แม่ใช่ไหมคะ ค่ะพ่อกับแม่ฉีดวัคซีนยังอะพี่ อ้าวเหรอ <laughs> เดี๋ยวหนูขอดูในกลุ่มไลน์หน่อย อ๋อโอเคหนูขอบคุณมากเลยพี่เดี๋ยวกำลังไล่ป.4 อยู่ขอบคุณค่ะ
อิ่มยังใส่ไหมอิ่มยัง อิ่มยังคะ อิ่มยัง
เอาผ้าอ้อมออกใส่นี่ไว้ด้วย
ทำไร นอนไม่ได้นอนไม่ได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
กินอะไรอะแม่กินไหม
นอนเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
แม่
ใช่ป่ะ
ใช่สิ
ไม่ใช่นะพี่อันเนี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
แม่รู้ดิอือหือ
ไม่ใช่
นะ
ไม่ได้อยากมา
หนังสือมันเยอะไง ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ อ่าอันนี้ครูปาโทรจากโรงเรียนบ้านโค้งสว่างนะคะใช่ผู้ปกครองณัฐภูมิไหมคะ
อืม นั่งเลยจึ๊บ อืม
ค่ะอันนี้หนูถามหน่อยสิคะณัฐภูมิเขาพักอยู่กับใครบ้างคะในบ้านจะถามเรื่อง
อิ่มยัง ใช่ไหมอิ่มยัง
สอบถามเรื่องการฉีดวัคซีนค่ะ
อิ่มยัง อิ่มยัง
เยเนานะ
ฟันเก่าไปดูฟันหน่อย
ชื่อนาง
ดึงหมูกหน่อยดึงหมูกหน่อย
ชื่อจริงนามสกุลอะไรคะ
นะปาลีไหนยิ้มปาลีหน่อยยิ้มหวานยังไง ไหนยิ้มหวานกัน
เป็นอะไรกับเด็กอะ